สวัสดีครับผมสกายเองนะครับ <laughs> คลิปนี้นี่ผมก็จะมาวาดฮิมิโกะโทกะกันนะครับ <laughs> สำหรับแม่นางคนนี้นี่มีคนเรียกร้องมาเยอะเหลือเกินนะครับฉะนั้นผมก็เลยจะมาวาดให้ดูเลยนะครับ <laughs> ก็เป็นการวาดแบบง่ายๆเลยนะครับ ก็มีทรงกลมแบบนี้นะครับแล้วก็เส้นตรงแนวตั้งเป็นเส้นจมูกครับแนวนอนคือเส้นตาแล้วนี่คือแก้มนะครับนี่แล้วก็วาดโครงหน้าได้เลยนะแบบนี้นี่ แล้วนี่ก็คือแก้มขวานะครับซ้ายกับขวาต้องห่างจากเส้นตรงกลางที่เป็นเส้นจมูกนะครับให้มันเท่าๆกันนะครับห่างให้มันประมาณเท่าๆกัน แล้วนี่คือโครงหูนะครับ แล้วหน้าเราจะได้ดูแล้วไม่เบี้ยวนะครับ นี่ประมาณนี้เลย จากนั้นเราก็วาดโครงตานะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าง่ายๆสองข้างนะครับ สังเกตดูโครงตาเรานะครับ จะต้องซ้ายขวาจะต้องประมาณเท่าๆกันนะครับ ระยะความกว้างก็ประมาณเท่ากันสูงต่ำก็ให้มันประมาณเท่าๆกันเช่นกันนะครับ แบบนี้เลย ตาเราจะได้ไม่เบี้ยวนะครับ หรือสูงไปต่ำไปดูแล้วประหลาดประหลาดนะครับ นี่พอเรามีโครงตาแล้วเราก็วาด ขอบตาแล้วก็วาดลูกตาได้เลยนะแบบนี้เลยนี่ ตาของโทกะก็จะแหลมๆหน่อยนะครับ แบบนี้เลยนี่เป็นสายตาที่ค่อนข้างจะดูเซ็กซี่น่าดึงดูดนะครับ <laughs> แบบนี้เลยนี่ นะพอมีโครงตาแล้วเราก็จะวาดกะระยะลูกตาได้ค่อนข้างจะง่ายนะครับนี่แล้วก็เท่ากันด้วย ประมาณนี้เลยครับ ส่วนน้องโทกะนี่ผมก็ยังอ่านการ์ตูนยังดูไม่ถึงนะครับ <laughs> ก็เลยไม่ค่อยจะรู้ลักษณะนิสัยเท่าไหร่นะครับ การวาดของผมก็อาจจะวาดได้ไม่ค่อยเหมือนนะครับ แล้วนี่คือชั้นตานะไม่ใช่คิ้วนะครับนี่คิ้วอยู่ข้างบนครับ <laughs> ชั้นตาของน้องนี่เอกลักษณ์คือมันจะค่อนข้างจะหนาๆโตๆเลย แล้วคิ้วก็อยู่สูงๆแล้วนี่คือปากนะปากก็ต้องฉีกยิ้มกว้างๆนี่แบบนี้เลยครับ <laughs> นี่ถ้าผมสามารถไปดูถึงนะครับเรารู้นิสัยใจคอของน้องน้องเขานะครับป่านนี้นี่ผมอาจจะวาดเหมือนยิ่งกว่านี้นะครับ แต่ตอนนี้นี่คือผมยังดูไม่ถึงนะครับยังอ่านไม่ถึงเลย <laughs> ก็พอผมยังไม่ค่อยรู้จัก character อะไรที่ดีพอแล้ววาดครั้งแรกเนี่ยมีโอกาสที่จะวาดได้ไม่ค่อยเหมือนนี่ค่อนข้างจะสูงนะครับฉะนั้นก็อย่าไปคาดหวังมากนะครับ <laughs> เราก็วาดเล่นๆเอาฮากันปกติครับแล้วนี่คือเส้นหน้าผากนะครับแล้วก็ขึ้นไปคือโค้งของกะโหลกนะครับ แบบนี้เลยกลมๆ พอมีแล้วเราก็สามารถกำหนด ทรงผมด้านหน้าด้านข้างได้ง่าย ๆ ครับ นี่ทรงผมของน้องเขานะครับ ก็จะคล้ายๆกะลาครอบเลยนี่ประมาณนี้นะครับขีดๆไปครับ และช่วงด้านข้างก็อาจจะยาวขึ้นมาเล็กน้อยนึงแล้วนี่ด้านข้างก็จะยาวเลยตรงนี้ ประมาณนี้นะครับ แหลมๆฟึบยากลากลงมาเลย เราก็ลากเป็นก้อนๆก่อนก็ได้ครับก้อนแหลมๆแล้วค่อยมาซอยเป็นเส้นๆเส้นๆ ประมาณนี้นะครับ นี่ค่อยๆเติมรายละเอียดไปครับนี่ช่วงใกล้ๆใกล้ๆทรงผมด้านข้างก็จะยาวขึ้นมานิดนึงแต่ตรงกลางนี่มันจะออกสั้นๆแล้วจากนั้นนี่คือโครงของผมนะครับก็จะวาดโค้งๆเลย ดูทางซ้ายทางขวาด้วยนะครับให้มันประมาณโค้งให้มันเท่าๆกัน หัวเราจะได้ไม่เบี้ยวไปเบี้ยวมานะครับแล้วก็วาดให้มันอยู่สูงกว่าโครงของกะโหลกครับหัวเราจะได้ไม่ดูยุบหรือโดนบี้แบนนะ <laughs> แล้วนี่คือหัวจุกมันเลยนะครับนี่เป็นก้อนๆนะเป็นทรงผมนะมัดม้วนเลยเป็นจุกๆกลมๆแล้วก็ทรงผมตรงนี้ก็จะกระเซิงกระเซิงนะครับก็ขีดริ้วๆนะครับนี่ก็ม้วนๆโค้งๆไปเลยนะครับ เนี่ยโค้งเป็นใบหญ้าเลยนะเป็นต้นหญ้า ส่วนจะโค้งยังไงนะครับก็โค้งตามวิถีของเรานะครับ <laughs> วิถีของเราตามธรรมชาติหรือลากเส้นไปเลยไปเลยนะครับปื๊ดๆไปนะครับนี่เขาเรียกว่าลากมั่วนะครับ <laughs> ยิ่งลากมั่วทรงผมมันยิ่งดูพลิ้วเป็นธรรมชาตินะครับ นี่ ซอยๆไปเลยนะให้มันลุงลังนิดนึง อย่างนี้ครับไม่ยากเลยนะครับ นี่ผมก็ดูครั้งแรกก็พยายามจะวาดให้มันคล้ายที่สุดแล้วนะครับ ผมก็ดูแล้วว่าน่าจะคล้ายแล้ว ประมาณนี้ครับมีรายละเอียดเล็กน้อยนะครับเพราะว่ามันผูกจุกไว้ผมก็ต้องวาดเส้นให้มันเหมือนกับ ทรงผมมารวมกันที่ก้อนกลมๆนะครับแบบนี้เลย นี่ขอเติมหน้าชัดๆนะครับเพราะว่าการวาดรูปนี่สิ่งสำคัญที่สุดนะครับก็คือโครงหน้านะครับถ้าหน้าออกมาดูสวยทุกอย่างก็จะสวยไปหมดเลยนะครับ แล้วนี่คือคอแล้วก็อนาโตมีอนาถาครับเส้นแนวนอนบนสุดคือเส้นไหปลาร้านะครับแล้วก็ลากเป็นสี่เหลี่ยมนี่คือเส้นตรงกลางเป็นเส้น balance นะครับล่างสุดเนี่ยคือเส้นสะโพกตรงกลางคือเส้นเอวนะครับนี่แล้วก็มีกางเกงใน พอมีกางเกงในเราก็จะวัดโครงของสะโพกได้ง่ายขึ้นนะนี่คือหน้าอกนะกลมๆ2ลูกวาดไปเลยครับ แล้วเนี่ยคือท่อนขาท่อนบนนะครับแล้วก็ท่อนล่างนี่ผมก็ยืนแบบง่ายๆเลยนะครับแบบนี้เลย ไม่ต้องทำอะไรยุ่งยาก แล้วก็เท้าขาท่อนบนแล้วก็เท้าขาท่อนล่างแล้วเท้านี่แบบนี้เลยโอเค จากนั้นตรงนี้ก็คือมือนะครับมือแล้วก็แขนท่อนล่าง นี่คือแขนท่อนบนแล้วก็แขนท่อนล่างแล้วก็มือ ก็ผมก็จะวาดยืนตรงๆให้มันขยับท่าทางนิดๆหน่อยๆพอนะครับ การฝึกวาดครั้งแรกเราอย่าไปพึ่งไปทำท่า acting อะไรให้มันยุ่งยากนะครับเพราะยิ่งยุ่งยากเรายิ่งวาดไม่ได้นะครับ <laughs> เราต้องวาดเป็นโมเดลก่อนนะเป็นโมเดลยืนตรงๆนะให้เราคล่องให้เราจำลักษณะเด่นให้ได้ก่อนนะครับ ส่วนของน้องโทกะนะครับผมก็ใส่ชุดนักเรียนธรรมดานะยังไม่ได้ชุดฮีโร่นะครับ <laughs> เดี๋ยวชุดฮีโร่แล้วเพื่อนๆที่อยากจะวาดเป็นก็จะวาดลำบากนะฉะนั้นก็เอาชุดง่ายๆก่อนอย่างชุดนักเรียนแบบนี้นะครับ ถ้าหากมีใครตามดูผมวาดเยอะก็ผมอาจจะมีตัวที่2ไปใส่ชุดฮีโร่เลยก็ได้นะ <laughs> นี่ตอนนี้ก็เอาง่ายๆไปก่อนนะครับ นี่ก็เป็นคอซองเลยนะครับ เป็นชุดของกะลาสีนะครับชุดนักเรียนเลย นี่ ตรงนี้ก็จะเป็น เป็นชุดคอซองเขานะครับแล้วนี่ไหปลาร้า รายละเอียดก็เป็นเส้นๆขีดๆนะครับชุดนักเรียนญี่ปุ่นนะมันก็เป็นแบบนี้ ส่วนขีดๆผมอาจจะขีดได้ไม่ตรงนะ <laughs> นี่ก็เป็นการร่างนะนี่คือการสเก็ตนะครับอย่าคิดว่าเป็นการวาดจริงๆนะครับนี่คือการสเก็ตนะครับสเก็ตเสร็จแล้วค่อยไปตัดเส้นทีหลังนะครับตอนตัดเส้นค่อยไปตัดให้มันเนียบกว่านี้นะครับอันนี้ผมก็ลากๆไปนะครับนี่มี2เส้น ให้มันขนานกันนะของผมมันอาจจะลากแล้วทับไปทับมา <laughs> เนี่ยประมาณนี้นะครับนี่แค่นี้เราก็ได้ชุดนักเรียนละ โอเคนี่เติมซอยผมหน่อยครับให้มีริ้วมีริ้วอะไรนิดๆหน่อยๆสวยงาม เห็นไหมครับพอหน้าเหมือนแล้วสัดส่วนอย่างอื่นผมก็แทบจะไม่ต้องมองแล้วเท่าไหร่แล้วผมก็ลากๆมั่วๆเลยครับนี่คือคอซองนะครับก็วาดไป นี่แล้วนี่คือหน้าอกนะครับ ปึ๊บโตๆบึ๊บๆ <laughs> นี่ประมาณนี้ ต่อไปก็วาดช่วงเอวเลยครับ ก็โค้งให้มีสัดส่วนหน่อย เสื้อตัวนี้ก็จะแบบออกดูหลวมๆนะครับ มันจะดูหลวมๆพองๆ แบบนี้ นี่แล้วตรงนี้ก็จะเป็นกระดุมนะครับตรงกลางลากขีดลงมาเลย แล้วใหญ่ลากขีดตรงนะครับนี่ขีดแบบนี้มันจะเป็นเหมือนรอยยับของเสื้อนะครับแบบนี้เลย ตรงนี้ก็น่าจะเป็นกระเป๋ามั้ง มีรอยตะเข็บด้วย <laughs> โอเคแล้วตรงนี้ก็คือสิ้นสุดของเสื้อนะครับเป็นยาง ตรงนี้เป็นขอบเสื้อนะครับ ขีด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 ง่ายๆเลย นี่ พยายามเชื่อมนะเม็ดกระดุมตรงนี้ด้วยโอเคนี่ รายละเอียดก็ง่ายๆเลยนะครับชุดนักเรียน โอเค แล้วก็กระโปรงก็สั้นประมาณนึงนี่ประมาณนี้พอ พอเรามีขอบแล้วมีโค้งแล้วเราก็เติมเลยครับนี่ขีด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 ง่ายๆเลยครับไม่ต้องยุ่งยาก ให้มันเท่าๆกับที่เราร่างโครงไว้ครับนี่แค่นี้เราก็ได้กระโปรงสวยๆแล้ว <laughs> จากนั้นก็เราก็มาวาดแขนนะครับ แขนเสื้อ ก็จะเป็นชุดนักเรียนแขนยาวนะแบบนี้เลยอารมณ์เหมือนกับเป็นชุด เขาเรียกว่าอะไรชุดฤดูหนาวของญี่ปุ่นนะครับชุดนักเรียนฤดูหนาวแขนก็จะยาวๆนี่ แล้วตรงนี้มันจะยาวมากเลยนะมันยาวถึงข้อมือเลยแล้วนี่คือนิ้วมือนิ้วโป้งนิ้วชี้ครับ ก็วาดไปอย่างนี้นะครับ ขีดไป นี่ประมาณนี้ ทีนี้เราก็ได้มือแล้ว โอเค เรามาวาดน่องต่อเลยครับนี่คือน่อง เวลาเราวาดขาผู้หญิงเราก็ต้องให้มันมีโค้งเว้าให้มันสัดส่วนสวยๆนะครับนี่หัวเข่าอยู่ตรงนี้แล้วก็โค้งนูนลงมานี่ดูครับ นี่เป็นน่องนะครับน่องแล้วก็โค้งบิดมา บิดให้มันแคบลงจนถึงหัวเข่านะครับนี่คือเส้นหัวเข่า แล้วก็นูนขึ้นมานิดนึงให้มันนูนออกมาเว้านิดนึงแล้วก็ลงไปอีกทีคอดลงไปตรงบริเวณข้อเท้านะครับแบบนี้เลย นี่ประมาณนี้นะครับจากนั้นแล้วนี่ก็คือรองเท้า นี่รองเท้าก็วาดไปแบบนี้ ง่ายๆเลยครับ นี่ ไอ้ตรงข้อเท้าก็จะมีนูนๆขึ้นมานิดนึงมันคือตาตุ่มนะครับ <laughs> นี่ประมาณนี้ใส่ถุงเท้ายาวใส่ถุงเท้ายาว แล้วก็อีกข้างหนึ่ง ฟืบนี่แล้วก็โค้ง โค้งแล้วก็ค่อยๆคอดออกมาครับ แล้วก็วาดเท้า นี่ตามอนาโตมีที่เราร่างไว้คร่าวๆเลยนะครับขา นี่ประมาณนี้ครับ นี่ส้นมันเหมือนจะเหยียบกันนะครับก็ลากๆหน่อยจะได้ดูไม่เหยียบขากันเอง <laughs> นี่แล้วก็ถุงเท้าโอเคแค่นี้เราก็ได้ขาเรียวสวยแล้ว นี่ครับแค่นี้ก็น่ารักแบบง่ายๆแล้ว <laughs> แต่งหน้าโทกะรัดๆด้วย blush อ่อนๆก่อนผิวเนียนขาวสวยด้วย sand มีเฉดเงานุ่มละมุนด้วย orange ใช้ pink เพิ่ม layer ทับให้มีเสน่ห์ลิ้นสี hot pink ช่องปากมืดด้วย Van Dyke Brown ทรงผมใช้ warm gray เป็นเฉดเงาผมและเสื้อผ้าชุดนักเรียน 2 in 1 ไว้ให้ไร้ขาวพองามแล้วสระผมให้นุ่มสลวยด้วย pink เบาๆแล้วย้อมชุดนักเรียนด้วย pink บางๆนวดผมด้วย sand คลุกเคล้าให้ทั่วและชุดนักเรียนก็ละเลงให้เรียบร้อยด้วยเช่นกันถุงเท้ามีระดับด้วย mortar รองเท้าใช้ chestnut คุณภาพสวยงามกระโปรงละเลงสีรองพื้นด้วย purple ใช้ Prussian blue สาดทับม่วงให้ปังคอซองสวยด้วย orange และอีกเฉดหนึ่งเป็นเงาด้วย red แววตาน้องโทกะอ่อนโยนปุ้งปิ๊งด้วย yellow ขีด hot pink แก้มขนแมวให้ดูเซ็กซี่เร้าใจ ปิด job ด้วยสีดำบางส่วนให้ดูดีมีเสน่ห์งุยน่ารักอีกแล้วไง